ชุดที่ให้นางแบบใส่ถ่ายแบบ เราจะเอามาขายได้ไหม ใครที่กำลังสงสัยว่าคุณมนชุดที่เราให้นางแบบใส่เนี่ย เราจะเอาไปทำอะไร เราเอามาขายได้ไหมหรือยังไงอะไรแบบนี้นะคะ ใครที่สงสัยเรื่องนี้อยู่ในคลิปนี้ มนจะมาตอบให้แบบครบๆแบบละเอียดเลยค่ะ อ่ะ เราไปฟังกันเลยค่ะ อย่างแรกนะคะ ต้องขอบคุณคำถามจากทางบ้านนะคะ มีคนทักมาถามมนใน inbox ทางไลน์น้องแอดมินก็รวบรวมคำถามมาให้มนนะคะ ซึ่งคำถามเนี่ยถามมนว่าคุณมนชุดที่ให้นางแบบใส่ถ่ายแบบ เราจะเอามาขายรวมกับชุดอื่นๆได้ไหม ถ้าจากคำถามนี้เลยนะคะคำตอบคือไม่ได้ อันนี้คือห้ามเลยนะคะ ซึ่งถ้าเกิดว่าเราจะเอามาขายจริงๆอะค่ะ เราสามารถเอามาขายได้นะแต่เราอะจะต้องบอกความจริงกับลูกค้าว่าชุดเนี้ยเป็นชุดที่ให้น้องนางแบบใส่ถ่ายแบบนะ แล้ววันนี้เราจะเอามาปล่อยต่อในราคาพิเศษ ถูกไหม ถ้าคุณบอกลูกค้าตามตรงแบบเนี้ยทำได้ แต่ถ้าเกิดว่าคุณจะเอาไปหลอกขายลูกค้าแบบเหมือนเอาชุดเนี้ย คือชุดมันก็คงจะแบบดีเกือบร้อยเปอร์เซ็นต์นั่นแหละ ลูกค้าอาจจะดูผ่านๆอาจจะดูไม่รู้ แต่ถ้าเกิดว่าวันหนึ่งลูกค้าเกิดรู้ความจริงว่า เอ้า เขาถูกหลอกขายนะ เขาจะรู้สึกแย่มากๆเพราะว่าเขาถูกหลอกนึกออกไหมคะ คุณลองจินตนาการมันจะอารมณ์ feel ประมาณว่า เวลาที่เราไปตามช็อปหรืออะไรแบบเนี้ย เราไปลองชุดใช่ไหม แล้วเราจะซื้อชุดเนี้ย ถ้าชุดเนี้ยเป็นชุดที่แบบผ่านการลองมาแล้ว ไม่ใช่ชุดใหม่เลยอะเรายังไม่อยากได้เลยถูกไหมคะ ดังนั้นเวลาจะทำอะไรอะค่ะ เราจะต้องคิดถึงใจเขาใจเราด้วย และสำหรับใครที่อยากจะทำแบรนด์เสื้อผ้าแบบยั่งยืน มนแนะนำว่าคุณจะต้องทำแบรนด์เสื้อผ้าด้วยความจริงใจกับลูกค้า คุณบอกไปตรงๆเลยว่าแบบเออชุดนี้เป็นแบบที่นางแบบใส่ เพราะทุกวันนี้ถ้าเกิดว่าลูกค้ารู้ว่าอ๋อเป็นมือสองเป็นชุดที่นางแบบใส่หรืออะไรแบบนี้ถ้าบอกตามตรงอะค่ะลูกค้ารับได้ แต่ลูกค้าไม่ชอบการถูกหลอก ดังนั้นนะคะ ถ้าคุณจะเอาไปหลอกขายลูกค้าไม่แนะนำค่ะ คุณสามารถเอามาส่งต่อแบบที่มนบอกได้นะคะ ซึ่งมือใหม่หลายๆคนอาจจะสงสัยว่าคุณมนแล้วชุดที่เราให้น้องนางแบบใส่เนี่ยเราสามารถเอามาทำอะไรได้บ้าง วันนี้เนาะมนก็สรุปมาด้วยกันทั้งหมดห้าอย่าง เป็นห้าอย่างที่ตัวมนใช้เองแล้วก็เพื่อนๆมนใช้กันนะคะ อย่างที่หนึ่งนะคะก็เหมือนที่มนบอกไปว่าเราสามารถเอามาขายได้แต่ขายในราคาพิเศษโดยการที่เราบอกความจริงกับลูกค้าไปเลยว่าชุดนี้เป็นชุดที่น้องนางแบบใส่นะ แล้วเราก็เอามาส่งต่อในราคาพิเศษอะไรแบบนี้นะคะ แล้วก็อย่างที่สองนั่นก็คือข้อนี้เป็นข้อที่มนทำบ่อยที่สุด คือมนเนี่ยชุดที่ให้น้องนางแบบใส่ส่วนใหญ่แล้วมนจะเก็บไว้ใส่เองในกรณีที่ถ้ามันเป็นไซส์เดียวกันหรือบางเคสเนี่ยมนใส่ถ่ายแบบเองถูกไหมมนก็จะเก็บไว้ใส่เองเลยนะคะจะประมาณนี้ก็ข้อที่สามนะคะนั่นก็คือหลายๆแบรนด์เนาะจะเก็บชุดที่นางแบบใส่อะค่ะเก็บเอาไว้ให้รายการต่างๆมายืมในกรณีที่เป็นชุดที่แบบไม่ใช่ชุดว่ายน้ำแบบมนเนาะอาจจะเป็นแบบเป็นเสื้อสูทเป็นชุดต่างๆที่สามารถใส่ในชีวิตประจำวันอะไรแบบเนี้ยเขาก็จะแบบเก็บชุดที่ถ่ายแบบตรงเนี้ยเอาไว้ให้ทางรายการยืมไปถ่ายนู่นนี่นั่นอะไรแบบนี้นั่นเองนะคะข้อที่สี่นั่นก็คือสมมุติว่าถ้าครั้งไหนอะค่ะเวลาที่มนไปถ่ายแบบเนาะถ้าเกิดว่าน้องนางแบบแบบน่ารักนิสัยดีอะไรเงี้ยแล้วเขาแบบขอชุดอย่างเงี้ยมนก็จะให้น้องเลยนะคะแบบให้เขาไปใส่แล้วก็เอามาโพสต์รีวิวเป็นเหมือนรีวิวจากลูกค้าอะไรประมาณนี้นะซึ่งอันเนี้ยก็ขึ้นกับว่าน้องนางแบบเป็นเคส by เคสไปนะคะข้อที่ห้านั่นก็คือโดยปกติแล้วของมนนะคะคือทุกคอลเลกชันเนี่ยมนจะเก็บไว้ทุกแบบทุกสีอย่างละหนึ่งชุดนะคะคือมนอาจจะเก็บไว้แบบคือเก็บไว้ดูว่าแบบเออเรามีคอลเลกชันนี้นะคอลเลกชันนี้นะอะไรแบบนี้ซึ่งอันเนี้ยก็แล้วแต่คนนะแต่โดยส่วนตัวมนอะเก็บทุกคอลเลกชันเลยเป็นเหมือนแบบเฮ้ยให้เรารู้ว่าเออเราเคยมีคอลเลกชันนี้นะแบบนี้แบบนี้แบบนี้อะไรประมาณนี้นะคะสุดท้ายนะคะมนขอย้ำอีกทีนึงนะคะว่าถ้าวันนี้คุณอยากจะทำธุรกิจให้ประสบความสำเร็จอย่างยั่งยืนคุณจำเป็นจะต้องจริงใจแล้วก็ซื่อสัตย์กับลูกค้าของคุณนะคะโอเควันนี้มาเท่านี้ค่ะฝากทุกคนกดติดตามแล้วก็กดกระดิ่งเป็นกำลังใจให้มนด้วยนะคะบ๊ายบาย